พร้อมที่จะปีนเขากันหรือยังวะน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วอะ let's go เลยดีกว่า อย่างแรกที่เราต้องเตรียม นี่โคตรเท่กระเป๋าเดินทาง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเว้ย ฟุบฟุบปั๊บปึ๊บปั๊บฟึบฟับฟึบฟับไอ้ยะจุ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ skill level max มันจะถึง เฮ้ย ก๊อกน้ำเติมน้ำก่อนนะครับผม ว่าถึงไปก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปหนทางการเดินป่าของเราในค่ำคืนนี้ โอ้ซ้ายหรือขวาวะ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาดี ใส่แว่นเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ ความมืดนี้จะทำให้เกมมันยิ่งน่ากลัวขึ้น ขวาร้ายซ้ายดี ฉะนั้นเราต้องไปทางที่ร้ายๆนะครับ ว้าย ตัวนี้ก็มีหลุมศพ เฮ้ย หลุมศพใครวะเนี่ย ไปต่อฮึบฮึบ ฮึบ ไป มันจะมีผีไหมวะ เฮ้ย โอ้ ตอนนี้ก็เจอผีได้ครับผม เจอผีแล้วหนึ่งตัว มันไม่หลอกเรานะครับผมไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าภูเขานี้มีอะไรเร้นลับซ่อนอยู่นะครับ โอ้ เราเจอแมงมุมด้วยนะ โอ้โห แมงมุม แมงมุมมึงสตาร์ไว้อะน้อง ฮึบฮึบ โอ้โอ้ ผีตัวเดิมอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าช่วงนี้มีผีนางรำก็มา ผีอันนี้ก็มา อ๋อ คือเราจะต้องหนีใช่หรือเปล่า ใจเย็นๆน้องชายพี่ อย่าหลอกกันเลย คนกันเอง เฮ้ย มึงตลกมากมั้ง อุ๊ย อันแน่ มีอะไรไหม ใต้ไม่มีอะไรเลยขาวๆให้น่าดูเลยถ้าเสยขึ้นมาแล้วเจออะไรขึ้นมานี่น่าจะแบบไม่กลับแล้วอะไม่กลับบ้านแล้วกูอยู่หุบเขานี้แหละ ขอดูข้างใต้หน่อยได้ไหมล่ะ มีอะไรไหมล่ะ โอ้โห ดำปี่เลย ล้างบ้างนะครับ ล้างบ้าง แนะนำให้มึงล้างบ้างนะอีผีนี่ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า มึงนี่ มึงคู่แข่งไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า เอาอีกแล้ว ไม่แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย กูตกมาได้ยังไง ตกจากข้างบนเลย ไม่กู bug เอ้ย กู bug ไอเกมเคี้ยนี่กู bug เนี่ย อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย แล้วผม bug แล้วมันโผล่มานี่ไงอะเฮ้ยดูดิมันโผล่มาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เขาทำอะไรกัน บางทีเขาอาจจะไม่ได้รับการปลดปล่อยนะเว้ย จริงๆ เราจะต้องช่วยเขา คนโดด โดด ขายโสดขอเสียงหน่อยเร็ว ขายโสดขอเสียงหน่อยเร็ว เวลาแบบนี้กำลังกึ่มๆโดดกันหน่อย แล้วเมื่อกี้นะครับเป็นพิธีกรรมที่เราทำการปลดปล่อยภูตผีวิญญาณร้ายนะครับ เหมือนว่าวิญญาณร้ายแถวนี้จะได้รับการปลดปล่อยแล้วนะครับฉะนั้นเราจะไปกันต่อ ถึงกับเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลย แล้วทำไมกูโผล่มาตรงนี้ได้วะ อย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกนะ ตกทีเดียวกูตายเลยนะ ตกทีเดียวกูตายเลยนะ เอ้า อะไรอะทำไมผมถึงถูกว้ามา อย่าบอกนะ ว่ากูต้องไล่ผีอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับผี อ้าว มาอีกแล้ว ถึงเวลาไล่ผี เอาละทุกคนตอนนี้ถึงเวลาไล่ผีอีกแล้ว ฉะนั้นก็พร้อมกัน ทุกคนโดดทุกคนโดดทุกคนโดด เอาโดดโดด ไล่ผีเว้ยไล่ผี เนี่ยแหละครับไม่ค่อยอยากเล่นเกมผีเท่าไหร่เพราะว่ามันเหนื่อย ไปกันต่อพวกเรา กินน้ำก่อน มาโผล่ไหนวะเนี่ยทีเนี้ย โอ้โหโห อย่าบอกนะว่า
หลี
พอพอพอ พอพอพอไม่รับไม่ไล่ผีแล้วนะครับผมไม่ไล่ผีแล้ว ไล่ผีทีไรเหนื่อยตลอดนะครับ โอ้เจอผีเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ถ้าผมตายนี่กูจบคลิปเลยนะกูตายกูจบคลิปเลยนะกูไม่เล่นต่อด้วยกูเหนื่อย ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีมากูไปทางซ้ายบ้างเผื่อว่าจะเจอสิ่งดีๆ คือแบบนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนวะทุกคน เอาเฮ้ย กูโดนย้ายอีกแล้ว เฮ้ยทุกคน กูโดนวาร์ปอีกแล้วตัวอะไรอะเฮ้ย ฮะเนี่ย อย่ามองกันอย่างนั้น เอ้ยออกไม่ได้ด้วยเฮ้ยมีผี เฮ้ยโอ้โหลงก็มา อุ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเขาทำอะไรกันทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้โหเขากำลังจะแบกโลงกันทุกคน อะไรครับเนี่ย เอาเรียบร้อย มีชื่อกูอยู่กูตายอีกทีนี้ กะให้กูตายเลยว่างั้นตายแล้วก็จบแมปเลยว่างั้น อ้าว อ้าวกูโดนว้ามาอีกแล้วทุกคน เอาละเดินทางกันต่อดีกว่าถ้ามันไม่มีอะไรเราก็เดินทางกันต่อเว้ย อ้ายยา เจอผีอีกแล้ว เหมือนว่าผีอาจจะขอลายเซ็นเรานะ ดูดิมันไม่กล้ามาแล้วอะสงสัยไม่กล้าขอลายเซ็นเรา หรือว่าเราจะกระโดดตกให้มันจบเกมไปเลยไม่ดีไม่ดีนะไม่ดี เราจะเล่นเต็มที่นะครับผมแต่ตอนนั้นมันบั๊กอะมันบั๊กแล้วทำเลือดผมเหลือแค่นี้อะ โอ้โหทุกคนจังหวะนี้เราเจอ อุ้ยเอา อะไรวะเนี่ย คนคือตอนนี้ ไฟไหม้หมู่บ้านทุกคน ไปเว้ย เร็ว วิ่งเร็วเจ้าเหมียว โอเคผ่านแล้วเว้ยฟึบ ตอนนี้มีผีโผล่มาแล้วหนึ่งตัวแปลว่าใกล้ถึงเส้นทางของเราละ แล้วเราจะจบที่ตรงไหนดีวะ คือมันจะจบให้ผมที่ตรงไหน ตอนนี้ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่ามันจะจบที่ตรงไหน อ๋อ คือเราต้องลงข้างล่างนี่หว่า มันให้เราลงข้างล่าง เอาล่ะตอนนี้บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเช้าแล้วนะครับ บอกเลยว่าคงจะไม่มีผีแล้วแหละ แปลว่าเราใกล้จะจบแล้ว กูไม่เห็นอะไรเลย กูไม่เห็นผีแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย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  โอ้โห มีคนยิงบั้งไฟด้วยนะทุกคน มีคนยิงบั้งไฟแล้ว เออจบแล้ว จบแล้วเว้ย จบแล้วโอ้ จบแล้วปรบมือ โอ้จบสักที เล่นมาเกือบชั่วโมง เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลย เจอกันนะครับ คลิปหน้า